เรามาดูกันที่เรื่องแรกที่คุณกุลดีบอกนะครับ ก็คือเมื่อวานนี้นายกไปไปเปิดงานอยู่งานหนึ่งนะครับเป็นงานของกระทรวงพัฒนาความสังพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นงาน ป้องกันและก็แก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชนตั้งครรภ์ไม่พร้อม ก็นายกเนี่ยกำลังอยู่ระหว่างคือคือในงานเนี่ยกำลังกล่าวปาฐกถาพิเศษนะฮะก็กำลังกล่าวอยู่ดีๆ ก็มีหญิงคนหนึ่งเดินขึ้นมาค่อยเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาเดินขึ้นมานะฮะแล้วก็ไปอยู่ข้างๆตัวนายกเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถือป้ายถือป้ายแผ่นหนึ่งนะถือป้ายแผ่นหนึ่งป้ายเนี่ยก็เขียนว่าดิฉันมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมเพราะว่า
อืม
หญิงคนนี้เนี่ยเขาป่วยเป็นโรค เขาเรียกว่าอะไรอะพยาธิตัวจี๊ดขึ้นสมองนะฮะ
ค่ะ
ก็เลยทำให้หูหนวกนะครับไม่ได้ยินก็บุกขึ้นไปประชิดตัวนายกเพื่อที่จะเรียกร้องว่าขอให้ช่วยหน่อยนะช่วยในเรื่องของการ การการรักษาผ่าตัดใส่ใส่ประสาทหูเทียมนะครับ
ค่ะ
ก็ หญิงรายนี้เนี่ยชื่อว่า นางเกศศิรินนะครับวุฒิวงศ์เป็นแม่ค้าขายหมูปิ้งนะฮะอายุ สี่สิบหก ปีนะครับ ก็เขาบอกว่าเขาเนี่ยเคย ยื่นเรื่องร้องเรียนเนี่ยไปที่บ้านนายกแล้วหนึ่งครั้ง
อืม
แล้วก็ยื่นเรื่องไปที่ทำเนียบอีกแปดครั้งนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็ไม่ได้รับการรักษานะฮะไม่ได้รับการเรียกว่าเดี๋ยวดูอ่ะไม่ได้รับการดูแลวันนี้เมื่อวานนี้ก็เลยบุกไปถึงตัวนายกนะฮะไปที่ศูนย์ประชุมไบเทคบางนานะฮะก็บุกไปประชิดแล้วก็
ค่ะ
ขอให้นายกเนี่ยช่วยหน่อยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูภาพกันนะเดี๋ยวจะมีภาพ เดี๋ยวเปิดเสียงนิดนึงนะฮะ เป็นเป็นคุณอี้
ชน และก็ทำให้เกิดความสะเทือนใจ
เนี่ยคุณกุลดี
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีที่แล้ว
แล้วแล้ว
เรา
อ่าทีม อันนี้เป็นภายนอกนะ
ค่ะ
ประเด็นเนี่ยคุณกุลดีประเด็นเนี่ยมันมีอยู่ที่ว่า
ค่ะ
คุณเกศศิรินเนี่ยเขาขึ้นไปถึงตัวนายกได้ได้ยังไง
ใช่ค่ะ เพราะว่าถือว่าเป็นมาตรการในการ
นะ
ค่อนข้างต่ำมากนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ค่ะ
นะครับ นะฮะแล้วแล้วถ้าเกิดว่า ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นป้ายที่เขาถือขึ้นไปอ่ะ
อา
คือเป็นอย่างอื่น
ค่ะ
เออ
แล้ว
แล้วเครื่องไปถึงตัวนายกอย่างเงี้ยเนี่ยผมเป็นนายก <laughs> คุณกฤษฎีเป็นคุณเกียรติศิรินเนี่ย
แล้วภายในงานด้วย ขึ้นพูดอยู่เลยนะคะ
อืม
บนเวทีเลย
อ่า
สามารถขึ้นมาได้ด้วย
แล้วแล้วคนที่ คนที่ไปกันหญิง หญิงคนผู้หญิงคนนั้นเนี่ยออกจากตัวนายกก็ไม่ใช่ทีมรปภอีกเป็นคุณอี้แทนคุณอีกคนแรก
ค่ะ อืม
อืม ผมว่าทีมรปภนายกอะโดนโดน ชุดใหญ่เลยอะ
งานนี้ชุดใหญ่แน่นอนละค่ะ เพราะว่าแหมเข้าไปได้ถึงขนาดนั้นนะคะ
เออ นะครับ ใช่นะครับทางด้านคุณอิสระสมชัยนะฮะรัฐมนตรีพัฒนาสังคมเนี่ยก็บอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเป็นความผิดพลาดของการดูแลและก็รักษาความปลอดภัย
ค่ะ
ที่ต่ำกว่ามาตรฐานนะครับถือว่าเป็นอันตรายต่อนายกรัฐมนตรีนะฮะก็เหตุการณ์นี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับ ส่วนทางด้านของคุณเกษรินนะครับทางกระทรวงก็ตอนนี้ก็ประสานงานไปยังกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ค่ะ
ให้รีบไปดูแลให้ความช่วยเหลือหญิงคนดังกล่าวนะครับเพื่อให้ได้รับการรักษาต่อไปนะฮะ
อืม ก็ถือว่ายังไม่ได้ทอดทิ้ง
วันนี้ <laughs> วันนี้ผมคิดว่าทีมรปภนายกเนี่ยยกเครื่องครั้งใหญ่เลยแหละ
ค่ะ
คงเรียกประชุมกันน่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด
อืม
ท่านนายกเองก็น่าเสียไปอะนะคะ
<laughs> นะฮะ ท่านนายกอะทีแรกผู้สื่อข่าวบอกว่ายังไม่รู้นะ คือคิดว่าผู้หญิงคนเนี้ยเหมือนกับเป็นงานแสดงเหมือนกับว่า เป็นเป็นบทบทหนึ่ง เป็น dialogue หนึ่งของสคริปต์ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนายกพูดไปแล้วจะมีผู้หญิงคนนี้เดินขึ้นมาเดี๋ยวคิดว่าแบบนั้นนะจนกระทั่งแบบว่าเห็นมันผิดปกติแล้วก็เอ๊ะอันนี้แปลกแล้วสงสัยว่าต้องเล็ดลอดเข้ามาแน่อืม
ค่ะ ใช่ค่ะ คงไม่มีในสคริปต์นะคะ
เออ
เอาละค่ะ มาต่อกันที่เกิดเหตุนะคะ
อ่าครับ
รถบัสที่ส่งคณะครูบรรจุใหม่ค่ะ จากจังหวัดเชียงรายมุ่งหน้าไปจังหวัดน่าน
ครับ
ได้เสียหลักนะคะ แล้วก็แหกโค้งตกเหวลงไปกว่า หนึ่งร้อย เมตรค่ะ ทำให้มีผู้เสียชีวิตทันที สิบสี่ ราย แล้วก็บาดเจ็บกว่าอีก สิบแปด รายนะคะ
อืม
รถบัสของคณะครูโรงเรียนบ้านได้เทพกาญจนาอุปถัมภ์ ตำบลบ้านได้ อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะ ซึ่งจะเดินทางมาส่งครูบรรจุใหม่ ก็คือนายวีรภพอุทุมพร ที่โรงเรียนบ้านมณีพฤกษ์นะคะ อำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่าน แต่ว่าประสบอุบัติเหตุรถเบรกแตก ตกเหวลึกประมาณ หนึ่งร้อย เมตรค่ะ บริเวณหลักกิโลเมตรที่ ห้าสิบหก บ้านน้ำเกาะ หมู่ หก ตำบลยอด อำเภอสองแคว จังหวัดน่านนะคะซึ่งก็เป็นทางลงเขาโค้งหักศอก
ครับ
เบื้องต้นก็มีผู้เสียชีวิตแล้ว สิบสี่ ราย บาดเจ็บอีก สิบแปด ราย ซึ่งผู้บาดเจ็บทั้งหมดนะคะ เจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งลำเลียงส่งโรงพยาบาลสองแคว แล้วก็โรงพยาบาลท่าวังผาแล้วล่ะค่ะ
อืม ครับ
ซึ่งด้านคุณสิริธร ณ ลำปางนะคะ หนึ่งในครูที่รอดชีวิตจากอุบัติเหตุ เขาก็ได้มีการเล่าเหตุการณ์ให้ฟังค่ะว่า คณะครูโรงเรียนบ้านได้เทพกาญจนาอุปถัมภ์ ก็ได้มีการเหมารถบัสเพื่อเดินทางไปส่งนายวีรภพอุทุมพร ครูโรงเรียนบ้านได้ค่ะ ที่มีการย้ายกลับไปสอนที่โรงเรียนภูมิลำเนาเดิมนะคะ ในอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่าน โดยมีครู ยี่สิบแปด คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน รวมพนักงานขับรถอีก สอง คนค่ะ ออกจากโรงเรียนบ้านได้ ในช่วงเวลาประมาณตีสามสี่สิบห้านาที ใช้เส้นทางผ่านอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายนะคะอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา แล้วก็ระหว่างผ่านจุดเกิดเหตุค่ะ ซึ่งเป็นทางลงเขาสูงชันมาก ปรากฏว่ามีรถรถเนี่ยเกิดอาการเบรกไม่อยู่ แล้วก็เสียหลักจนคนขับไม่สามารถควบคุมได้ ระหว่างนั้นทุกคนก็ต่างตกใจแล้วก็ตะโกนร้องลั่นรถนะคะ
ครับ
ก่อนที่จะพุ่งลงไปในเหวข้างทาง แล้วก็กระแทกพื้นอย่างรุนแรงค่ะ นี่ก็เป็นรายชื่อผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ
อืม ครับ อ่า ก็จะมีคุณวีรภพ คุณยุพินนะฮะ เหตุการณ์นี้เขาบอกว่ามันเกิดขึ้นหลังจากที่ทางคณะครูเนี่ยเขาจะเลี้ยงส่งนะครับ
อืม
ก็พากันไปนะฮะ ในระหว่างทางก็เกิดอุบัติเหตุรถตกเหวนะครับ
ค่ะ ก็คาดว่าน่าจะเกิดจากการเบรกแตกนะคะผู้ครูผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาก็เสียไปทั้งหมด
ใช่นะฮะ
สิบสี่รายก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
อืม ครับเหวนี่ลึกมากนะคุณกุลดีหนึ่งร้อยเมตร อืม